อ้าว นะครับก็เอาให้ได้พันนะครับเพราะมันขาดเจ้าอั๋นไปคนหนึ่งนะครับแต่พันหนึ่งได้ นะครับความสด นะครับท่ามันก็ยังเหลือ นะครับเพราะทีมนี้มองก็ผ่าน แต่เยี่ยมก็ คุมอยู่ อ่ะหนึ่งพันคะแนนมีพิเศษให้ห้าร้อยอ่ะเอาไหม เยี่ยมเอาไหม เอาวะให้พันหนึ่งดีกว่าไหมทีเอาสองร้อยก่อน เออ หนึ่งพันคะแนนสองร้อยบาทอาจารย์คนละร้อย โดยปกติผมให้สองพันนะพอดีตลาดหุ้นมันปิดไงแล้วก็สหกรณ์ก็ปิด จริงๆอ่ะสี่พันอย่างเราไม่มียอมอยู่แล้วอันนี้คนละร้อยก่อน โดนไปหลายคืนแล้วเนี่ยคืนนี้คืนที่แปด นะครับน้าป่องถามผมผม อ่า รับราชการอายุสิบเก้าเอ้ยสิบแปด นะครับ อายุราชการยี่สิบเจ็ดอายุตัวสี่ห้า early ได้นายตำรวจนะครับได้สัญญาบัตรก่อน early นะฮะ โอเคนะอ่ารู้จักกันตั้งแต่ผมเล่นตะกร้อลอดห่วงนะไพโรจน์ก่อสร้าง คือคือผมก็คือผมรับราชการตำรวจอายุสิบแปดนะฮะแล้วก็ early อายุ สี่ห้า รับราชการยี่สิบเจ็ดปีถ้าอยู่ปัจจุบันนะครับราชการประมาณสามสิบปี early มาสามปีเพราะขี้เกียจอ่า มันมันโตจากประจบสพแล้วเราเห็นทุกวันทุกวันทุกวันไอ้พวกไอ้พวกได้ดีได้ดีเนี่ยมันจริงๆอ่ะระบบราชการมันต้องแก้ตรงนี้นะฮะคือระบบผู้ปกครองกับระบบผู้ถูกปกครองมันถูกปกครองโดยทุนนิยมนะครับ และไอ้มาก็มากอบโกยกอบโกยกอบโกยนะมัน เอาไปเถอะตายไม่เอาไปไม่หมดแล้ว ไอ้ที่สลดเงินหมดแล้วไม่ตาย เอา ประคอง ไปตั้งขึ้นมานะครับก็ตั้งใจ early ตั้งแต่เป็นตำรวจวันแรกแล้วนะฮะ คือเข้ามาแล้วอะ ทำไงได้ว่าเออคือทำยังไงถ้าลาออกแล้วตัวเองได้เงินเดือนน่ะก็เลยทนอยู่นะฮะ ช่วงระหว่างที่ทนอยู่เอ่ออยู่ก็ได้ประสบการณ์จากชีวิต นะครับไม่ ไม่ทรยศต่ออาชีพอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ขวนขวายไขว่คว้านะครับ เป็นเป็น เป็นหนึ่งในร้อยของสำนักงานตำรวจภูธรภาคสองนะผมอะตัวแทนของหนึ่งในร้อยที่ไปเอเปกผมโดนคนแรกเลยเขาคัดคนที่เก่งอังกฤษเก่งคอมพิวเตอร์แล้วก็ เก่งเรื่องการใช้วิทยุสื่อสารน่ะ ก็โดนคนแรกเลยเฮ้ยหลบไม่ได้แล้วมีอยู่ปีหนึ่งจัดตะกร้ออยู่เนี่ยโดนไป ยู เอ็น วันสุดท้ายอ่ะปี ปีสี่แปดอ่ะประชุม ยู เอ็น อาจารย์ เนี่ยภาพตะกร้อมันมันกำลังมันเลยโอ้ยกูโดนไป ยู เอ็น ไปสิบเอ็ดวันน่ะแต่ไปกินดีอยู่ดีนะไปอยู่ศูนย์ปฏิบัติการนะครับ คือเราเราไม่ได้ฝ่ายพื้นล่างไงเราฝ่ายข้างบนน่ะฝ่ายบริหารอยู่ศูนย์ปฏิบัติการ กระจก กระจกรอบห้องเนี่ยกันกระสุนหมด แล้วก็จะเข้าเนี่ยต้องรูดบัตร อ่าแล้วก็ผมก็ไปโม้อยู่นั่นน่ะแค้นยิบหายเลยแม่จัดตะกร้อวันสุดท้ายกำลังมันด้วยสมัยนั้นน่ะ ก็ไก่มามีอยู่ปีไงปีสี่แปดนะฮะนี่ปีห้าเจ็ดแล้ว แล้วหลังนั้นก็เบื่อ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 มาเราก็ทนมาตลอดนะ อ้าวแปรตั้งขึ้นมาใหม่ใส่พระรามเวลายังเหลือเวลายังเหลือนะจ๊ะเอาแปดสามห้าถ้าหนึ่งพันคะแนนมารับไปก่อน นะครับสองร้อยบาท พันสองรับเพิ่มมันต้องมีความมุมานะเชาะเออมามามาไล่กันเนี่ยมา สามสี่นาที มา มาไล่กันหน่อยเอ้ยทีหลังคว้าไว้เอาเยี่ยมโยนมาเลยก็ได้ อัดบล็อก อืม นะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้หวายนะครับใช้หวาย นะครับเกิดจากทหารไทยนะครับ ช่วงกรุงศรีอยุธยาแตกนะครับก็ อยู่ในดงหวายเป็นเดินไปพักทัพนะครับก็ช่วงระหว่างที่กำลังเดินทัพก็พักแรมก็อยู่ในดงของต้นหวายนะฮะสมัยนั้นหวายมันเยอะนะครับช่วงกรุงศรีอยุธยานี่แตกนะฮะก็ไปกู้กรุงศรีธนาคารอาคารสงเคราะห์เขาไม่ให้กู้ไม่มีเครดิต นะครับก็เลย เอาหวายมาสาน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 แล้วก็ มาเตะกันนะครับอ่ะข้างวงมืออีกนะสิบห้าคะแนน อะไรแล้วเนี่ยบันทึกเทป หนูแปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ตอก โชกขึ้นมาอีกห้านาทีได้ไหม
ควรจะได้
สามถึงห้านาที
ร้อยห้าสิบคะแนนทำไมไม่ได้อีกห้า
ห้าถึงหกอ่ะหกหกมันกว่ากว่า สี่สิบ นะครับตะกร้อลดหัวสี่สิบทีมต่อไปบางปรงนะครับบางปรงก็พันกว่านะครับ แต่ทีมนี้จังหวะมันอืมมัน
ว่าจังหวะแม่คือ
มาตรฐานก็ได้ คือปีหน้าเนี่ยแปดร้อยคะแนนต้องผ่านต้องมันได้เล่นนะครับปักเอาไว้ก่อนเจ้านัดแก เอาพันก่อนนะ เอา เขาเอาซะฝีไม้ลายมือเคยเห็นอยู่ เอาโชกขึ้นมาปักอืม นะครับร่างกายก็ดีเดี๋ยวดู อะไรป้อมประสิทธิ์สามป้อมประสิทธิ์นะครับ นะครับ พ่อลูก มันเลยละ นะครับไปเตะให้สโมสรทหารบกด้วยนะฮะ เอาอาจารย์เอามั่งเอามั่งแหม วันรองสุดท้ายนะเอานะฟังนิทานเพลิน วันนี้จะพูดอะไรล่ะหมด นะครับจริงๆก็มีเยอะนึกไม่ออก เอา
นั่งอยู่นานน้ำลายเหนียว
อืมเอามันคว้าไม้พูดมั้ง
ก็
โชกขึ้นมา เอานะแปรตั้งขึ้นมาใหม่เขาเฮ้ยสิบห้าเมตรแต่ว่า มันชักโตไปโตมามันต้องเข้านะปั้งเออ เอาโชก ทำไมมันดื้ออืดนะช่วงต้นๆก็ไหลนะเนี่ย เอาใหม่นะฟังนิทานมากไว้วะเนี่ยอืมประคองแจกสักกระเบือคนละเนี่ยยันเรือรบอ่ะ
เพิ่งรู้วันนี้เองที่มาของคำว่าสักกระเบือยันเรือรบ
อ้าวโธ่ผมมาค้นพบเนี่ย
อืม
แหมไม่ธรรมดา
เขาพูดกันมานานแล้วนะเพิ่งรู้วันนี้เองนะเนี่ย
ถู
เอาสัก
เรือรบฝรั่งเศสมาจอดไงตอนนั้นเนี่ยแม่บ้านก็ตำน้ำพริกอยู่เขาบอกเฮ้ยเรือรบมันเข้าทำไงดีวะเอาสักกระเบือไปยันมันสิเออ เนี่ยเสร็จ
เลยเป็นที่มาของคำว่าสักกระเบือยันเรือรบ
ของ ยันเรือรบเห็นไหม
โอ้นี่ถ้าแฟนตะกร้อไม่มานั่งนี่ไม่รู้นะเนี่ย
นะฮะกรุงศรีอยุธยาแตกอะคิดดูดิเออทำไมไปกู้กรุงศรี
แตก
อาคารสงเคราะห์เขาไม่ให้
เขาไม่ให้
ไปกรุงไทยกันแล้วนะสรุปไปกรุงศรีแล้วกันผ่านนะ ได้บ้านอย่างผมไม่สองหลัง
ก็นะ ธนาคารออมสินก็แย่เหมือนกันนะ ตอนหลังอะ คน
ถอน
คนแห่กันถอนหมดเหมือนกัน
คือคือมันเป็นอะไรจิตวิทยา แบบแบบแบบเฮ มันเป็นจิตวิทยามวลชนก็ว่าเพราะว่าเขาเรียกจิตวิทยามวลชน
แป๊บเดียว
นะครับ
บ้านเมืองไทยเราก็อย่างนี้นะครับ เวลาเรามีศึกสงครามภายนอกมาเราก็รวมตัวกันสมัครสมานสามัคคีกันตีกระเจิง
ครับ
เวลาอยู่เฉยๆไม่รู้ทำอะไรเราก็มาทะเลาะกันเอง
ว่างๆ คนมันคันมือมันก็จะแหมนะ
อืม
เอา แปดเจ็ดศูนย์แล้วเจ้าเขาเอาไหมเนี่ยพันคะแนนคุยไว้เยอะเลยไม่น่าดื้อเลยจะ เอา แข็งกันเอานะให้กำลังใจ โป๊ะมาเอ้ยมันก็เล่นดีนะแต่มันไม่เข้าเองอะเนาะ เนี่ยมันลื่นไปลื่นมาลื่นไปลื่นมาอ้าว ไม่มีลมด้วยอ่ะ นิ่งเล่นถวายเสด็จพ่อปิยมหาราชเนี่ยสบาย ชีวิต รุ่งเรืองแน่นอน ทำมาค้าขึ้นนะ
อืม ลูกแบบนี้มีเป็นสิบแล้ววันนี้
เออ
สะบัด
ฉันฉันกูเอออีกสิบห้าไปแล้วไปแล้วแปดเก้าห้าเอาเก้าร้อย
เออ
เวลาทันนะเวลาทันนะจะบอกไว้ก่อนนะ โชกขึ้นมาใหม่เจ้าเขาเอา ประคอง แปะตั้งขึ้นมาใหม่ใส่ไฟตบลูกนี่เออมามามา
มา
มาขอหน่อยขอหน่อย มาฉันขออ่ามา แปะตั้งขึ้นมายังแปะอีกทีขอหนักหนักหน่อยอืม อ่านะเดี๋ยวบางปงก็ไล่ผ่านเลยอ่ะเนี่ยถ้าเก้าหนึ่งห้าเนี่ย แหมมันแค่อีกอีกสองสามชุดเองนะไฟตกสี่ลูกเองนะแกอีก สามนาทีอ่ะ อ้าวไพ่ตกสี่ลูกเอง เอาได้ผ่านนะเนี่ยเยี่ยมนะ อืมเล่นหกคนนี่มัน โป๊ะ ข้างบวง โป๊ะโชะเออยี่ห้าเอาแล้วเอาแล้วเห็นผลละเห็นผลละ เงินรางวัลอีก สองร้อยบาท คือคือถ้าได้ก็ขึ้นเป็นลำดับนะครับ ไม่ได้ก็คือไม่ได้มันชน ไม่ได้ก็คือไม่ได้ พระรามดัก ไฟตบขึ้นมาป๊อกอย่าง อ่าประคองใหม่ ขึ้นพับบ่วงมือประคอง แต่ตั้งขึ้นมาใหม่เก้าร้อยกว่าก็ถือโอเคแล้วไปอีกสิบเอาห้าเม็ดได้ไหมโอ้โหห้าเม็ดเฮ้ยคือมันสองไฟตบเอง สองไฟตบสองนาทีอ่า ไปอีกแล้วไปก็อาจารย์ได้ไหมเนี่ยเราโดนคนละร้อยจริงๆเราคนละสองพันก็จ่ายได้แค่นี้ถูกเรื่องธรรมดา สหกรณ์มันปิด อืม แต่มันไม่ใช่เรื่อง ขนหน้าแข้งไม่รู้หรอกต๊อกยัง เก้าเจ็ดห้าเก้าเจ็ดห้ามันจะฉิวเฉียดอะไรทุกคืนเนี่ยป๊อกยังไฟตบสิเออไฟตบลูกเดียวพันหนึ่งเลยนะไฟตบลูกเดียวพันหนึ่งเลยเราเอาใจอยู่ เอาใจอยู่นาทีกว่าๆเราเอาใจช่วยอยู่เจ้านัทเอ้ย เออเอาใจช่วยอยู่ป๊อกยางแปะตั้งใหม่ ป๊อกยาง ได้ไม่ได้ก็แล้วแต่นะจ๊ะเออเอา อืม ชึบอ่ะอีกสิบเอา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 คราวนี้โดดได้โดดหนึ่งหวานหวานเลยโดดหวานหวานเอาให้ได้พันนะเวลาเหลือนาที นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียวได้ไหมได้ไหมได้ไหมหนึ่งนาทีนะจ๊ะหนึ่งนาทีนะจ๊ะอ่าหนึ่งนาทีนะจ๊ะโป๊ะลูกโดดก็ได้พันแล้วพันหลามก็ได้พระดามก็ได้ไปตั้งมาเจ้าเขาพระหลามป๊อกยางไฟตบเหลอเขาคว้าไว้ก่อนนาทีหนึ่งพระรามสีชมพูไอ้ได้หนึ่งพันไม่งั้นมันกลับไปแล้วมันคาใจเยอะหายเวลาอาบน้ำป๊อกเออแม่งชนอีกเนี่ยมันไม่ได้มันกลับไปผูสบู่ลูกกูเฮ้ยแม่งเก้าเจ็ดแปดห้าลูกเดียวเองป๊อกยางชนประคองเวลาอาบน้ำอาบท่ากลับบ้านแล้วเราอารมณ์ของคนเตะตะกร้อแล้วมันไม่ได้เนี่ยอยากได้อยากได้พันหนึ่งเอาพันหนึ่งโป๊ะป๊อกยางชนประคองประคองโป๊ะขึ้นมายางตกประคองเอาเอายังได้ยังได้ยังได้อยู่ป๊อกช่อเอ้ยชนป๊อกเอาอีกลูกเดียวอีกลูกเดียวเอาเอาได้ไหมโอ้ยช่อเออเอออีกห้าวิห้าวิมันล้วงก็จะหมดแล้วมั้งเนี่ย ห้าวิเอาพันพอดีเปล่าวะเออเอาโอ๊ะมา ครับหมดเวลาครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
อืม ฮะ อ๋อหนึ่งพันกับสิบแต้มแม่